สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AM Riding ก็วันนี้ผมมีไฟหน้าแบบใหม่นะครับมา แนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็คือเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับ เป็น ยี่ห้อของOsram นะครับผมนี่นะ osram นะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไฟหน้าเดิมที่ติดมากับรถนะครับจากโรงงานเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์นะที่เป็นรถรุ่นเก่าๆนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเป็นไฟหน้าหลอด LED มาจากเดิมโรงงานเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนั้นๆนะครับก็จะใช้หลอดไฟหน้าแบบหลอดที่เป็นหลอดไส้นะครับเป็นหลอดฮาโลเจนซึ่งหลอดฮาโลเจนเนี่ยครับข้อเสียของมันก็จะมีในเรื่องของความที่ไม่ค่อยสว่างนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะขาดง่ายนะครับเนื่องจากมันเป็นหลอดที่มีความร้อนสูงนะครับและทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนนะครับไฟหน้าหลอดฮาโลเจนแบบเก่า ให้เป็นหลอด LED นะครับและผมก็จะมาใช้เป็นหลอดไฟหน้ายี่ห้อ osram นะครับหลอดนี้นะซึ่งช่วงเนี้ยกำลังเป็นกระแสมากเลยนะครับกำลังมาแรงเลยครับยี่ห้อ osram เนี่ยเพราะว่าข้อดีของหลอดตัวเนี้ยมันติดตั้งง่ายนะครับผมแค่เราเปลี่ยนใส่หลอดไฟหน้าตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วมันจะใช้งานได้เลยครับไม่จำเป็นต้องแปลงไฟนะครับ จะเห็นได้จากไฟหน้า LED ในรุ่นก่อนๆนะครับหรือยี่ห้ออื่นเนี่ย ซึ่งมันจะเป็นแบบกระแส DC นะครับเป็นกระแสตรง ก็อาจจะต้องต่อไฟโดยตรงจากแบตนะครับหรือไม่ก็ต่อโดยตรงจากสวิตช์กุญแจนะครับซึ่งมันค่อนข้างยุ่งยากนะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากจะแปลงสายไฟนะครับหรือว่าไม่ชำนาญในเรื่องของการต่อสายไฟรถเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นอุปสรรคนะครับในการติดตั้ง แต่หลอดไฟหน้าตัวนี้นะครับมันสามารถใช้ได้ทั้งกระแส AC และ DC เลยนะครับนี่ครับเขียนไว้ตรงข้างเลยนะ คือเราสามารถใส่เข้าไปแล้วก็เปิดติดได้เลยครับผมไม่ต้องแปลงอะไรเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูเปรียบเทียบนะครับหลอดไฟหน้าเดิมของรถที่ผมจะเปลี่ยนก็คือ Honda MSX 125 นะครับซึ่งเป็น MSX ตัวเก่านะครับ ตัวแรกที่ยังใช้หลอดไฟหน้าแบบฮาโลเจนอยู่นะครับเป็นหลอดไส้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขี่รถให้ดูนะครับว่าก่อนเปลี่ยนกับหลังเปลี่ยนนะครับผมโอเคไปดูกันนะครับ โอเคครับทีนี้ก็มาดูไฟหน้าเดิมติดรถของ Honda MSX ก่อนนะครับ ก็นี่ยังเป็นหลอดเดิมอยู่ครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทไฟหน้าให้ดูนะ นี่ครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแสงสี สีนวลๆนะครับก็เป็นสีเดิมเนาะ เป็นสีไฟหน้าเดิมทั่วไปสำหรับรุ่นเก่าๆนะครับ ก็ความสว่างก็ประมาณนึงครับอย่างที่เห็น เดี๋ยวผมจะลองออกไปขี่ดูนะ โอเค ตรงนี้มืดนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่าไฟหน้าเป็นยังไงนะครับ จะมีความ สว่าง ประมาณนี้นะครับสำหรับไฟหน้าเดิมนะ นะครับ ขออภัยสำหรับเสียงลมด้วยนะครับ ผมไม่ได้ติดไมค์นะครับ ก็จะมีเสียงลมเข้าที่กล้องเยอะหน่อยนะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเคครับ ก็ กลับมาที่บ้านแล้วนะครับ จับดูหน่อย โอ้โห โคมอุ่นๆครับ ผมขับไปแป๊บเดียวเองนะ แค่หน้าหมู่บ้านเอง โคมมีความอุ่นแล้ว นี่แหละครับ ความร้อนของหลอดไฟหน้าแบบเดิมนะ ก็สำหรับรถคันนี้นะครับ Honda MSX นะครับ การถอดไฟหน้านี่ง่ายมาก ใช้ประแจนะครับ หกเหลี่ยมเขาเรียกหกเหลี่ยม ถอดนะครับน็อตที่ยึดหน้ากากอยู่นะครับ 4 จุดนะครับ 2 ตัวบนกับ 2 ตัวล่างนะครับผม เดี๋ยวผมถอดออกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้ก็ถอดออกหมดแล้วนะครับ มันก็ขยับนิดนึง ตรงไหนสว่างเดี๋ยวก่อน ตอนนี้นะครับก็จะเห็น ปลั๊กนะครับ ปลั๊กสำหรับเสียบไฟหน้านะครับ ทีนี้ก็จะมาดูขั้วกันนะครับ Honda MSX นะครับ จะใช้ขั้วแบบ H4 นะครับ หรือ ขั้ว HS1 นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ มันเป็นขั้วแบบที่ว่าใส่ด้วยกันได้นะครับ เวลาซื้อเปลี่ยนไฟหน้าก็ ดูรถตัวเองนะครับ ว่าเป็นใช้ขั้วแบบไหนนะครับ ลอง search หาใน YouTube ได้นะครับ หรือไม่ก็ใน Google นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะถอดก่อน หลอดเดิมนะครับ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งครับ ลืมพูดไป ก็ช่วงนี้ใครที่จะซื้อนะครับ ก็ ตรวจเช็คนิดนึงครับ เพราะว่าหลอด LED ของ osram ตอนนี้มีของปลอมออกมาขายเยอะมากเลยนะครับ ให้ดู รายละเอียดนิดนึงนะครับ ว่าของแท้เนี่ยต้องดูตรงไหนบ้างนะครับ ตรงนี้ก็สามารถหาดูใน YouTube ได้นะครับ ว่าแบบแท้จะเป็นยังไงครับ แล้วก็ของเทียมต้องดูที่จุดไหนบ้างครับ ครับ ก่อนซื้อก็เช็คนิดนึงนะครับ โอเคผมจะมาใส่ไฟหน้า การใส่ก็ง่ายๆครับ มันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนบั้งครับเป็นเขี้ยวๆอย่างเงี้ยครับจะมี3จุดนั้น1 2 3นะครับ เอาอันใหญ่นะครับไว้ด้านบนนะครับตามร่องมันเลย คือเขาออกแบบมาแล้วนะครับ ใส่ไปนี่คือจะเข้าที่เนี่ยครับล็อกเลยเห็นไหมนี่ เนี่ยผมใส่มันก็จะลงร่องพอดีแล้วก็ใช้ขาล็อกนะครับเป็นตัวเหล็กแบบนี้ กดลงไปแล้วก็ง้างนะครับให้ตัวเหล็กนะครับมันเข้าร่องแล้วมันจะไปกด นะครับมันจะไปกดตัวแป้นหลอดไว้นะครับแล้วก็ใส่ ยางนะครับ ยางกันฝุ่นตัวนี้ครับสำคัญมากเลยนะครับ คือไม่ใส่ไม่ได้นะครับต้องใส่นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นเข้าไปในโคมเราครับ ถ้าฝุ่นเข้าไปในโคมไฟหน้าขึ้นมานี่ โคมไม่ใสนะครับไฟก็ไม่แจ่มนะครับ แล้วก็โคมจะเก่าไวนะครับ โอเคในเมื่อสุดแล้วก็เสียบปลั๊กครับ แค่นี้ครับ โอเคครับผมได้เปลี่ยนใส่ไฟหน้าหลอด LED เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ใส่หน้ากากเข้าไปเหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดู สีของไฟหน้านะครับ นี่ สีขาวเลยครับ ไฟหน้าจะมีความสว่างมาก นี่นะครับ แจ่ม ไฟสว่างมากเลยครับ โอเค ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเปรียบเทียบนะครับ ไฟหน้าหลอด LED นะครับ จับดูนะครับ โคมไฟหน้า เย็นครับ ไม่ร้อนเลยตะกี้นี้ตอนก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น LED นะครับ ขี่แป๊บเดียวจับไฟหน้าดูอุ่นๆร้อนๆเลยครับ ก็นี่นะครับ ที่ผมใช้เป็นยี่ห้อ osram นะครับ ก็เช็คนิดนึงครับว่าเป็นของแท้หรือเปล่านะครับ ให้ดู ที่ฉลากนะครับ ด้านหลังนะครับ มีอะไรลงเรียบร้อยไหม แล้วมันก็จะมีจุดตำหนิต่างๆนะครับ ตรงนี้ลองไปเช็คดูใน YouTube ได้นะครับ ระหว่างของแท้กับของปลอมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ รีวิวนะครับ หลอดไฟหน้า LED osram นะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ